ไม่ไหลต่อนะครับน่าเสียดายนะครับทุกคน เช้าๆนี้เสียงเฮียก็จะแหบๆหน่อยนะ เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาบ V3 อีกแล้วนั่นเองอยู่เกมcaishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย pg ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 มาด้วยแล้วกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์ กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างครับทุกคนเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ทุกคนต้องพลาดพังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม มาครับเฮียพามาดูกลุ่ม Lucky Time นี่คือกลุ่ม Lucky Time เฮียนะครับก็ช่วงเช้านะครับ ช่วงนี้มาเล่นช่วงเช้าบ้างนะครับมาจอง2ครับเพิ่งแจ้งเข้าไปแข็งมากทุกคนครับมาจอง2คือแข็งแบบแข็งจัดๆนะครับแล้วก็ทุกวันนี้นะครับไม่ใช่ทุกวันนะครับช่วงนี้ดีกว่าช่วงนี้นะครับสำหรับเกมไหนที่เฮียเล่นแตกเล่นปังนะครับเฮียก็จะแจกสูตรหรือว่าเทคนิคที่เฮียเล่นในคลิปนั้นให้ด้วยนะครับ ที่เฮียอัดคลิปนะเฮียก็จะ แจกเทคนิคแจกสูตรลงไปด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังหากลุ่ม Lucky Time เข้าร่วมหรือว่าอยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky Time เดียวกับเฮียก็สามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีครับทุกคนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมนะครับผม มากลับมาอยู่กับแปะของเราจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุด หยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V3 นั่นเองครับวันนี้กลับมาอยู่ที่คอนเทนต์ทุนหนักหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะหลังจากที่แบบไปอยู่แบบทุนกลางๆทุนต่ำๆนะครับวันนี้เราก็กลับมาทุนหนักหน่อยแล้วกันนะ มาเริ่มที่ไม้500 let's go เอ้ย500อะไร5,000ก็ตอนนี้ก็ปั่นไปที่ช่วงเวลา 9:50 น.ครับทุกคนวันนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศมาปั่นช่วงเช้าบ้างนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าช่วงเช้าสล็อตจะแข่งหรือเปล่านะครับเกมจะแข่งหรือเปล่านะแต่ก็จัด มาจองไปแล้วช่วงเช้าคือมาจองแข่งเป๊ก มาจองคือแข่งเป๊ก แปะอย่าแข่งเหมือนมาจองนะเฮียขอร้องแล้วเพื่อนเอ้ย อีกทีหนึ่งเพื่อน โอเค แต่ไม้แรกมันให้เล่นทีไรมันตังหงิดตังหงิดมีกลิ่นทุกทีเลยนะครับทุกคน ลาไม้แรกมันให้เล่นทีไรเนี่ย โอ้โหว้าวล้วน เองก็ยังไม่ตื่นอีกคนนึงเหรอแปะช่วงเช้าเนี่ย เองก็ยังไม่ตื่นเหมือนกันเหรอเพื่อน กูซื้อไม้ 5,000 มึงจ่ายกู70 บาทจริงปะเนี่ยเฮ้ย เอ้ยฟาทัสกับเคไปก่อนฮะ เจไหลไปสวยวายดอกนี้ได้เล่น10บอก วายไม่ได้เล่นหยาบแล้วอย่างนี้ครับทุกคน J โอเคมาไม่ถึงอีก A เปลี่ยนเป็น K ประกบจบเลย เปิดไม้แรกก็ขาดทุนเลย ไม้แรกก็เปิดมาไม่ดีแล้วทุกคน ไม้แรกก็ไม่ดีเลยนะครับไม้แรกก็คือแห้งเลยนะสำหรับแปะนะทุกคนนะ ขออนุญาตกินน้ำหน่อยแล้วกันนะครับเช้าๆอย่างนี้คอแห้งทุกคน ไป ไม้แรกเปิดมาก็หยาบเลยนะแปะเพื่อนโอ้โหช่วงเช้านี้สล็อตแข็งหมดทุกอันเลยหรือเปล่า สล็อตแข็งทุกเกมหรือเปล่าเช้าๆอย่างนี้นะครับ ไป หมุนชิวๆกันไปนะครับก็สำหรับใครที่มีสูตรแปะนะครับหรือว่าเทคนิคอยากลอง แบบ มีแบบคิดเทคนิคเองได้อะทุกคนก็ แต่ว่ายังไม่กล้าเสี่ยงนะครับยังไม่กล้าเสี่ยงที่จะเล่นเทคนิคนะก็สามารถคอมเมนต์บอกเฮียให้เฮียลองเจ็บก่อนได้นะ เดี๋ยวเฮียลองเจ็บให้ก่อนได้นะครับว่า เทคนิคนั้นสามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าใครมีเทคนิคหรือว่าคอนเทนต์ดีๆก็สามารถคอมเมนต์บอกเฮียได้ที่ใต้คลิปเลยนะทุกคนเดี๋ยวเฮียจะไปลองเจ็บให้ก่อนนะครับ ดูมันว่าวล้วน ข้างนอกผ่านดำมาจริงนะครับแต่ข้างในไม่จ่ายก็ไม่มีกำไรนะครับเฮียบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนครับ เผลอๆไม่จ่ายด้วยไม้เนี่ย เฮียบอกเลยว่า สู้ดำยังสู้ได้ แต่สู้ไม่จ่ายให้ตายยังไงก็ไม่ชนะนะครับทุกคนครับ สู้ไม่จ่ายยังไงก็ไม่ชนะนะทุกคน จัดไปรางวัลก็ตัว 3,220 บาทให้เล่นจริงแต่ข้างในไม่จ่ายก็หยาบเหมือนกันอย่าบอกไว้ก่อนนะ ดูมันทำกับเฮียเจเต็มระบบโอเค ป้าท้าสวยมีดอกนี้ซองแดงไหมซองแดงไป มันต้องมีดอกนี้ ไหลไปเคแถวแรกเพื่อนมาหน่อย มันต้องมีดอกหนักๆอย่างนี้บ้างทุกคนครับ ต้องมีดอกหนักๆอย่างนี้บ้างนะครับ ไม่ใช่จาแหลกอย่างเดียวเพื่อน จัดไปรางวัลก็ตัวระดับซูเปอร์ 8,680 บาท มันต้องมีดอกอย่างนี้บ้างเพื่อนเอ้ย โอ้ยเฮียว่าน่าจะไม่จ่ายแล้วจ่ายดอกโอเคเต็มระบบไปกับเจ เฮ้ยโอปาทัดต่อด้วยสวยงามสวยงามวายขอเล่นหน่อยซองแดงก็จัดเต็มระบบไปอีกหนึ่งทีไหลไปตัวอะไรต่อ ไม่ไหลต่อนะครับน่าเสียดายนะครับทุกคน เช้าเช้านี้เสียงเฮียก็จะแหบๆหน่อยนะ ช่วงนี้หิวน้ำนะครับช่วงเช้านะ จัดไปรางวัลก็โตระดับซุปเปอร์ 11,270 บาท สวยสดงดงามครับ ดูชิงฉับน่าจ่ายจัด จ่ายดีอย่างนี้ยังไงสิ จ่ายดีอย่างนี้ยังไงสิ ถ้ารอบนี้ตกดำ เอาเป็นว่าถ้ารอบนี้ตกดำนะครับจริงๆกำไรเรามา 16,000 นะทุกคน กำไรเรามา 16,000 นะครับ ถามว่ามันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะจากทุนเท่าไหร่นะครับแต่ว่า อย่าลืมนะครับ เราสามารถเอากำไรเราเอาทุนถ้าเกิดอย่างเงี้ยกำไรแบบน้อยกว่าทุนนะครับกำไรแบบมาไม่ได้เยอะกว่าทุนเราเอาทุนเราเก็บแล้วเอากำไรเรามาปั่นได้นะ 16,000 เนี่ยทุกคนนะ แต่ว่าเฮียจะลองซื้อแล้วกันถ้าไม้นี้ตกดำเราจะไม่ไปต่อนะครับ ขออนุญาตไม่ไปต่อนะครับโอ้โหหน่วงอย่างนี้กูก็ไม่น่าเล่นแล้วล่ะทุกคนครับ เฮียก็ไม่น่ากดแล้วล่ะถ้าเกิดมันหน่วงขนาดนี้แล้วก็ เปอร์เซ็นต์ตกดำสูงมากครับรอบนี้เฮียบอกไว้เลยนะ เฮียบอกไว้เลยว่าเปอร์เซ็นต์ตกดำสูง พอเลิกทุกคนครับ อย่างนี้พอเลิกแน่นอน มีไม้ พันบอก ไม้พันน่าจะเป็น10 บาทนะครับ โอเคมาไม้พัน ทิ้งทวนนะ มีไม้น่าจะมี500อีกนิดนึงแล้วกันถ้าเกิดไปได้ก็ไปนะครับไปไม่ได้พอนะครับทุกคนครับ มา ไปได้ไปนะไปไม่ได้พอนะครับ เราก็อย่างน้อยเราก็กำลังมีกำไรติดไม้ติดมือนะครับไม่จำเป็นว่า ต้องเล่นให้เกมแตกหนักตลอดทุนแบบเป็น2 3 4 แสนมันไม่ใช่ครับทุกคนครับเฮียบอกเลยนะอย่าเอากำไรเรามาเสี่ยง พยายามอย่าเอากำไรมาเสี่ยงนะครับ ถามว่ามันทำได้ไหม3-4 แสนนะมันก็ทำได้นะคนแตกเป็นแสนแตกเป็นไม่รู้กี่หมื่นกี่หมื่นจริงๆมันทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดแบบเป็นคุณคุณจะยอมเอากำไรไปเสี่ยงหรือเปล่าถึงจะน้อยนิดแต่มันก็เป็นกำไรนะครับทุกคนนะ ทางที่ดีเราเก็บกำไรเราไว้แล้วเอาทุนไปเก็บถ้าเกิดอย่างที่เฮียบอกครับกำไรน้อยกว่าทุนเก็บ ทุนไว้แล้วกำไรที่ได้ไปปั่นต่อทุกคนครับอย่างน้อยเราก็ชื่นใจว่าเรายังมีแบบ สต็อกไว้นะทุกคนเนี่ยดูครับทุกคนดูง่ายๆเลยครับทุกคน ดูง่ายๆเลยครับว่ามันล่อให้เล่นนะคือแบบแตกมา 23,000เนี่ยกำไรมา10,000เดียวเนี่ย แล้วมันก็ยังไม่จ่ายเลยนะครับดูตกดำรัวๆครับทุกคนครับ ตกดำรัวๆดูแค่นี้พอครับดูแค่นี้พอรู้เลยครับทุกคนครับ หมุน2ที3ทีตกดำนี่ก็ไม่ใช่แล้วทุกคนครับ ดูมันไม่ให้เราเล่นครับคือแบบ ถ้าคุณแบบฝืนตะบี้ตะบันเล่นต่อนะเฮียบอกเลยว่ามีแต่เจ๊งกับเจ๊งนะทุกคนจากที่ได้กำไรคือไม่ได้อะไรเลยนะทุกคนครับงั้นเฮียก็ต้องขอตัวละพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับพอเลยนะกำไร10,000เดียวพอเบรกเลย โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเอ็มมาวาวิดีเกม caishen wins หรือว่าเกมอาแปะของค่าย PG ครับทุกคนครับ ขออนุญาตไม่ไปต่อนะครับก็ดูเอาเองนะครับดูก็รู้นะข้างนอกก็ยังไม่มีรายจ่ายเลยทุกคนครับ มันรอให้เราเล่นแค่นั้นเลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมี พาวาร์ป V3 ไปด้วยแล้วกันทุกคนสำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้เฮียต้องขอตัวโบกมือบ๊ายบายลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น